ดีครับมื้อนี้ผมช่างนิ่มครับมื้อนี้มื้อสันวันดีครับมาเอ่อ ช่องป้าอิ๋วอินดี้ครับเดี๋ยวมื้อนี้มื้อสันวันดีเดี๋ยว พามาเบิ่งหม่องหม่องมันอยู่ใหม่ครับ ช่องป้าอิ๋วอินดี้เด้อครับเด้อขอฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อ ไปเบิ่งกันเลยครับหม่องมันอยู่ใหม่ครับ ครับ ครับหลังจากไฟไหม้แล้วก็ย้ายมาอยู่ใหม่ครับ กดกดเอาแล้วเนาะซิเบิร์ดเนาะ ครับ สถานที่โอโถงดีครับครับเบิ่งรอบๆบรรยากาศรอบๆครับมื้อนี้กับมื้อสันวันดีครับ นิมนต์หลวงตามาจากวัดถ้ำผาแดงครับ วัดถ้ำผาแดง อ่า ตำบลสะอาดชัยศรีจัง อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ กำลังฉันเขาพอดีครับเมื่อคืนนี่เอ้ยมื้อเช้านี่ครับ เลือกตั้งเสาเอกครับ หกโมงห้าโมงห้าสิบเก้านาทีครับ นี่ครับ กำลังตั้งเสาเอกครับ พ่อมาแม่มา พี่น้องมาหลายคนเลยครับ ล้อมรอบสถานที่กว้างครับตรงนี้ หลังจากไฟไหม้มาแล้วก็ตรงนี้เป็นฤกษ์งามยามดีครับเมื่อนี้ ครับ ได้มาตั้งเสาเอกครับนี่ครับเสาเอก ของเขาครับ
เอาเลยเอาเลย
ครับ นิมนต์หลวงตามาจากคนนะครับกาฬสินธุ์นะครับ
เอาลูกชายเจ้าพวกไปฮับบอก
ครับ ก็เลย ชันเขา ครับ นี่ไม่ได้เอาบาตรมานำครับมัน
กินข้าวแล้วเจ้าไปฮับเด้อไปกินข้าวแล้ว
ก็มาร่วมญาติ กินข้าวกินอาหารครับ ครับ เศร้าๆนะครับกินอาหาร นี่ครับ นี่ครับมองมองมากอยู่ไหมครับมองอยู่ชลบุรีครับ วัดหนองรีชลบุรีครับ ครับ มาหลายครับคนญาติมาหลายคนครับ
นั่งกินเลยกินเลย
ครับ <coughs> บ่ได้มากอะ จะแต่แล้วก็จังมายามนะครับเด้อ อันนี้นะครับมันขึ้นขึ้นมานอนอยู่นี่ครับมานอนเต็นท์ครับ นอนในรถแน่นอนเต็นท์นี่ครับ ครับ พอมันก็มาจากบ้าน
เอายังก่อน เอาเลยเอาเลย
จากบ้าน อาหารหลายอย่างครับ ครับ
เบิดมาเบิด
อาหารหลายครับ
ยังนอนอยู่เนาะ
ล้อมรอบนี่เนี่ยที่กว้างครับครับบาง ที่กว้าง แล้วผมก็จะได้
เบิดหลักสี่แม็กหลักห้าสายยากเอาสองคน
นะครับ ครับ
ก็กำลังมาหาเจ้า
มากินข้าวครับมากินข้าวน้ำกันนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเลย ครับ ครับ พ่อกับแม่มันก็มา
น้ำจิ้มของมันไก่
กำลังกินข้าวครับมาครับกินข้าวน้ำกันมาขึ้น ครับ บรรยากาศรอบๆครับ ครับหมองที่ตั้งเป็นเสา เอ เอส ครับนี่ ทางเก่าครับ ครับ นอนเป็นนอนเป็นก่อนครับ ตอนไหนมีอย่างครับนอนสมาธิลาดปูนนี่ตั้งเสาเอกก่อนครับมื่อ แค่นี้ก่อนนะครับเด้อ ครับ ฝาก เอฟ ซี ครับ ช่องไปวินดี้ครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ช่องนี้ผมก็ลาแค่นี้ไปก่อนนะครับเด้อครับสวัสดีครับ